ตามที่ทราบกันนะครับประมาณเดือนตุลาทาง JR หรือว่า JR ใหญ่นะครับจะมีการปรับขึ้นราคาทั้งในตัวของแบบธรรมดาแล้วก็แบบกรีน เอก็พยายามจะหาวิธีต่างๆนะครับในการวางแผนการเดินทางนะครับมาให้เพื่อนๆว่าถ้าเราไม่ใช้ JR ใหญ่นะครับเราจะใช้อะไรในการเดินทางนะฮะอย่างเช่น EP ที่แล้วนะครับเอก็มาแนะนำในส่วนของการเดินทางระหว่างเมืองนะครับโดยใช้รถบัสนะครับของ Wheeler Express นะครับในการเดินทางระหว่างเมือง Tokyo ไปที่ Osaka แล้วก็จาก Osaka มาที่ Tokyo เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนเดินทางระหว่างเมือง Tokyo แล้วก็ไปที่เมือง Osaka ครับแล้ววันนี้นะครับเอจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับเดินทางท่องเที่ยวนะครับ Tokyo แล้วก็ Osaka นะครับแต่ว่าจะเป็นพาสรถไฟนะครับซึ่งจะเป็นพาสรถไฟวิ่งเส้นด้านบนก็คือวิ่งเส้นโฮคุริคุนะครับผมก็คือจะวิ่งจาก Tokyo นะครับวิ่งขึ้นไปทางคารุซาวะทางนากาโน่แล้วก็ไปทางโทยาม่าแล้วก็วิ่งข้ามมาที่ทางฝั่งคานาซาวะครับแล้วก็จะสามารถนั่งรถไฟนะครับลงมาที่ Osaka ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นตั๋ว JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันราคาเป็นเงินเยนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 24,500 เยนฮะตีเป็นเงินไทยคร่าวๆคืออยู่ที่ประมาณ 6,400 บาทนั่นเองครับก็คือจะใช้ได้ต่อเนื่องกันทั้งหมด 7 วันครับโปรแกรมนี้จะเป็นยังไงให้ติดตามชมได้ที่ EP นี้ครับ ถ้าเราจะพูดถึง JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันนะฮะก็คือจะเป็นพาสที่ร่วมมือกันระหว่าง JR East และก็ JR West นะครับสามารถเดินทางได้จากสนามบินนาริตะนะครับเข้ามาที่ Tokyo นะครับโดยใช้รถนาริตะเอ็กซ์เพรสนะครับหรือว่ารถเน็กนะครับสามารถเดินทางได้จาก Tokyo มาที่คานาซาวะนะครับโดยผ่านเส้นทางคารุซาวะนะครับนากาโน่โทยาม่าโดยใช้โฮคุริคุชินคันเซ็นนั่นเองครับตัวนี้นะครับยังครอบคลุมในส่วนของรถไฟด่วน Thunderbird นะครับวิ่งจากคานาซาวะมาที่ Osaka ด้วยครับโปรแกรมวันนี้นะครับผมเอก็วางแผนไว้ว่า 7 วัน 6 คืนนะครับโดยใช้สายการบิน Air Asia X นะครับเที่ยวบินก็คือตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับจะเป็น one way มาลงที่สนามบินนาริตะนะครับเหมือน EP ที่แล้วนะครับก็จะมาถึงที่สนามบินนาริตะนะครับตอนประมาณช่วง 8 โมงเช้านะฮะจากนั้นนะครับเราก็เอาตั๋ว JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันนะครับไปเปิดใช้งานนะครับที่เคาน์เตอร์ JR East ได้เลยนะฮะจากนั้นเราก็จองที่นั่งนะครับขบวนนาริตะเอ็กซ์เพรสหรือว่า Next นะครับเข้ามาที่ Tokyo ได้เลยฮะรอบที่ A ดูไว้นะครับก็คือ 10โมง15 นาทีนะฮะจะไปถึงที่ Tokyo นะครับ 11โมง14 นาทีถ้าเพื่อนๆนะครับที่ไม่มีตั๋วตัว JR Hokuriku Arch Pass นะครับจะต้องชำระเงินอยู่ที่ 2,870 เยนนะครับหรือว่าประมาณ 750 บาทนั่นเองฮะหลังจากที่เรานะครับเข้ามาในเมือง Tokyo นะฮะเราก็นำสัมภาระนะครับเข้าไปเก็บไว้ที่โรงแรมก่อนนะฮะแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็สามารถใช้ตั๋ว JR Hokuriku Arch Pass นะครับใช้ในส่วนของตัวยามาโนเตะไลน์นะครับเที่ยวในส่วนของรอบๆเมือง Tokyo นะฮะอย่างเช่นไปเที่ยวที่ชินจูกุฮาราจูกุชิบูย่าสามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะฮะแล้วก็คืนนี้นะครับเราก็จะพักกันที่ Tokyo 1 คืนครับมาถึงวันที่ 2 แล้วนะครับผมสำหรับวันที่2นะครับเราก็จะเดินทางออกจาก Tokyo นะครับมาที่เมืองคารุซาวะก่อนนะครับโดยใช้ขบวนรถไฟชินคันเซ็นโฮคุริคุที่เอดูรอบไว้นะครับโฮคุริคุชินคันเซ็นขบวนฮาคุตะกะนะครับรอบ 10โมง32 นาทีครับแล้วก็จะไปถึงที่คารุซาวะเนี่ยตอน 11โมง36 นาทีครับค่าโดยสารจะอยู่ที่ 5,820 เยนครับตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็คือ 1,520 บาทครับพอเราถึงที่คารุซาวะนะครับเราก็สามารถนะครับไปเที่ยวได้ที่ในส่วนของตัวคารุซาวะ Prince Shopping Plaza นะครับที่นี่นะครับก็จะเป็น shopping mall ขนาดใหญ่นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีคารุซาวะ Station ครับเพื่อนๆนะครับสามารถช้อปปิ้งนะครับหรือว่าหาของทานได้ที่นี่นะครับสามารถเดินได้ทั้งวันเลยนะเอเคไปเดินมาแล้วก็คือสามารถเดินได้อยู่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยเดินได้สบายๆนะฮะแล้วก็หลังจากเราช้อปปิ้งเสร็จนะครับเราก็จะเดินทางไปที่เมืองนากาโน่นะครับโดยใช้ตัวโฮคุริคุชินคันเซ็นนะครับขบวนฮาคุตากะเหมือนเดิมนะครับรอบ 16:27 น.นะครับแล้วก็จะไปถึงที่นากาโน่นะครับก็คือเวลา 16:50 น.ครับค่าโดยสารอยู่ที่ 3,540 เยนครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 920 บาทครับพอเราถึงที่นากาโน่นะครับเราก็สามารถเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับผมแล้วก็หาของทานนะครับแถวๆโรงแรมได้เลยนะฮะแล้วก็คืนนี้นะครับเราก็จะพักกันที่นากาโน่1คืนครับมาถึงวันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับวันที่3นะครับเราก็จะเดินทางนะครับจากนากาโน่นะครับไปที่คานาซาวะนะครับก่อนที่เราจะเดินทางนะครับช่วงเช้านะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับไปเที่ยวที่วัดเซนโกจินะครับที่นากาโน่ก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยเดินทางโดยรถไฟโฮคุริคุชินคันเซ็นนะครับรอบ 12:06 น.นะฮะแล้วก็จะไปถึงที่คารุซาวะเนี่ยตอน 13:36 น.ครับค่าโดยสารอยู่ที่ 8,920 เยนฮะตีเป็นเงินไทยคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 2,320 บาทครับถ้าใช้ตั๋ว JR Hokuriku Arch Pass ก็คือจะรวมอยู่ในพาสแล้วนะฮะไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วนะครับพอเราไปถึงที่คานาซาวะนะครับเราก็สามารถเที่ยวที่สวนโคโรโคเอ็นปราสาทคานาซาวะได้เลยนะฮะก็จะมีเวลาเที่ยวนะครับก็คือช่วงครึ่งวันบ่ายนะครับผมแล้วก็คืนนี้นะครับเราก็จะพักกันที่คานาซาวะ1คืนครับมาถึงวันที่ 4 แล้วนะครับผมสำหรับวันที่ 4 นะครับเราก็จะไปเที่ยวกันที่หมู่บ้าน shirakawago ครับจากคานาซาวะนะครับจะสามารถนะครับเดินทางเข้าไปหมู่บ้าน shirakawago โดยรถบัสครับเราสามารถไปซื้อตั๋วรถบัสนะครับหรือว่าสามารถไปจองตั๋วรถบัสนะครับอย่างเช่นสมมติเย็นของวันที่ 3 ของเมื่อวานเนาะถ้าเราพอมีเวลาว่างเนาะเอแนะนำนะครับให้ไปจองตั๋วรถบัสก่อนนะครับเพราะว่าในส่วนของการเข้าไปหมู่บ้าน shirakawago นะครับจากสถานีคานาซาวะนะครับเราจะต้องจองทุกที่นั่งเนาะเอแนะนำนะครับให้ไปจองล่วงหน้าก่อนนะครับสัก1วันนะฮะคือตอนเย็นๆนะครับเราสามารถไปจองรถบัสนะครับของวันที่ 4 เอาไว้ได้นะครับของการเดินทางนะฮะที่เอดูรอบไว้นะครับก็คือของโนฮิบัสนะครับจะวิ่งจากคานาซาวะ Station นะครับเข้าไปที่ shirakawago นะครับรอบก็คือ 8:40 ครับแล้วก็จะไปถึงที่หมู่บ้าน shirakawago นะครับตอนประมาณ 10:05 นได้นะครับใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ 1 ชั่วโมงครับจากนั้นนะครับเราก็จะเที่ยวหมู่บ้าน shirakawago กันทั้งวันเลยนะฮะก็คือสามารถฝากท้องนะครับไว้ที่หมู่บ้าน shirakawago นะครับผมแล้วก็พร้อมกับในส่วนของไปถ่ายรูปนะครับตามจุดชมวิวต่างๆของหมู่บ้านนะฮะถามว่าไปเที่ยวช่วงหน้าร้อนนะครับหมู่บ้าน shirakawago สวยไหมก็สวยไปอีกแบบนะฮะที่นี่นะครับสามารถเที่ยวได้ทุกฤดูอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวนะครับหรือว่าฤดูหิมะนะครับหรือว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิก็สวยแตกต่างกันนะฮะถ้าไปเที่ยวช่วงฤดูร้อนนะฮะก็จะเป็นสีเขียวนะครับตัดกับสีทองนะครับของพวกใบไม้แห้งนะฮะก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะฮะสำหรับที่หมู่บ้าน shirakawago นะครับตอนเย็นนะครับเราจะออกจากหมู่บ้าน shirakawago นะครับก็คือนั่งโนฮิบัสออกมาเนี่ยรอบประมาณ 15:55 น.ครับแล้วก็จะถึงที่คานาซาวะ Station เนี่ยตอน 17:20 น.ครับค่าตั๋วโดยสารนะครับเข้าออกจะอยู่ที่ 1,360 บาทครับแล้วก็คืนนี้นะครับเราจะพักกันที่คานาซาวะอีก1คืนครับมาถึงวันที่ 5 แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะเดินทางจากคานาซาวะนะครับไปที่ Tokyo ครับโดยขบวนรถด่วนพิเศษ Thunderbird นั่นเองครับซึ่งรวมอยู่ในตั๋ว ตัว JR Hokuriku Arch Pass เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเดินทางนะครับจากคานาซาวะนะครับไปที่ Osaka นะครับรอบตอนประมาณ 9:02 น.ครับแล้วก็จะไปถึงที่ Osaka นะครับตอนเวลา 11:37 น.ครับพอเราไปถึงที่ Osaka นะครับเอแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับนำสัมภาระนะครับไปฝากที่โรงแรมก่อนนะฮะแล้วเราก็จะใช้ตั๋วอีกตั๋วหนึ่งนะฮะที่เอแนะนำให้ซื้อเพิ่มก็คือตั๋ว Osaka Amazing Pass แบบ 2 วันครับตอนนี้นะครับ Japan All Pass นะครับมีจำหน่ายตั๋ว Osaka Amazing Pass แบบ 2 วันต่อเนื่องแล้วนะฮะตั๋ว Osaka Amazing Pass นะครับเราจะใช้ในส่วนของวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 นะครับผมตั๋วใบนี้นะครับสามารถใช้รถไฟใต้ดินนะครับทุกสายใน Osaka ได้นะครับตลอด 2 วันนะฮะแล้วก็สามารถเข้าที่เที่ยวฟรีนะครับใน Osaka ที่ฮิตๆได้ประมาณเกือบ50 ที่เลยนะฮะเพื่อนๆลองดูนะฮะว่าสามารถเที่ยวได้กี่ที่นะฮะเพราะว่าหลังจากที่เราไปขึ้นตั๋วหรือว่าไปรับตั๋วที่ Osaka แล้วนะฮะเขาก็จะมีเป็นแบบคู่มือกับแผนที่ให้นะฮะในส่วนของการเดินทางนะครับเพื่อนๆก็ดูว่าเพื่อนๆชอบเที่ยวแบบไหนนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆที่ชอบเที่ยวสายช้อปปิ้งนะครับก็อาจจะวงไว้ที่ซินไซบาชินะครับหรือว่าย่านโยโทโมรินะครับแล้วก็อาจจะไปช้อปปิ้งช่วงเย็นนะครับที่หอคอยซึเซงกากุนะครับผมหรือว่าถนนคนเดินนะครับหรือว่าอาจจะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่เฮลไฟนะครับแล้วก็อาจจะไปล่องเรือซันตามาเรียก็ทำได้เช่นเดียวกันครับตั๋ว Osaka Amazing Pass นะครับรวมค่าเข้าที่เที่ยวนะครับทั้งหมดอยู่ในนี้อยู่แล้วนะฮะแค่โชว์แค่บัตร Osaka Amazing Pass ใบเดียวนะครับสามารถใช้ได้ทั้งรถไฟใต้ดินนะครับใน Osaka ฟรีแล้วก็ที่เที่ยวทั้งหมดนะครับที่เขาร่วมโปรโมชั่นกับตัว Osaka Amazing Pass ครับคืนนี้นะครับเราจะพักกันที่ Osaka อีก1คืนครับมาถึงวันที่ 6 แล้วนะครับสำหรับวันที่ 6 นะครับก็จะเป็นอีก 1 วันเต็มนะครับที่เราจะเที่ยวใน Osaka แบบเจาะลึกนะครับโดยตั๋ว Osaka Amazing Pass แบบ 2 วันครับเพื่อนๆนะครับสามารถใช้รถไฟใต้ดินนะครับอย่างที่เอบอกนะครับได้ทุกสายใน Osaka เลยฮะได้แบบไม่จำกัดครั้งเลยนะฮะได้ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับถึงเที่ยงวันก็คือหรือว่ารถไฟรอบสุดท้ายของวันนั้นๆเลยนะฮะอยากจะให้เพื่อนๆนะครับใช้ในส่วนของตัว Osaka Amazing Pass แบบ 2 วันให้เต็มที่นะฮะสำหรับวันนี้นะเพราะว่าเรามีเวลาเที่ยวทั้งเต็มวันเลยนะฮะอย่างที่เอเคยไปเที่ยวมานะครับเอเคยทำได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 8 ที่นะฮะแต่ว่าเพื่อนๆบางท่านนะครับที่เอาข้อมูลมาแชร์นะครับว่าคุณเอผมสามารถเที่ยวได้ถึงประมาณ 12 ที่เลยนะฮะเพราะว่าช่วงเช้านะครับประมาณ 4 ที่ช่วงบ่ายเนี่ยประมาณอีก 4 ที่นะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับอีกประมาณสัก 2-3 ที่นะฮะก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนเลยนะฮะว่าสามารถวางแผนแล้วก็สามารถเที่ยวได้ไวแค่ไหนนะฮะอย่างเช่นในส่วนของตัวปราสาท Osaka นะครับก็สามารถเข้าฟรีเช่นเดียวกันนะฮะหอคอยซึเซงกากุนะครับก็สามารถขึ้นไปชมวิวได้ฟรีเช่นเดียวกันฮะแล้วก็ตึกอูเมดะสกายนะครับที่สามารถไปชมวิวได้ก็สามารถขึ้นฟรีนะครับเพราะว่ารวมอยู่ในตั๋ว Osaka Amazing Pass เรียบร้อยแล้วนะฮะหรือว่าถ้าน้องๆเด็กๆนะครับอยากไป Osaka ซูนะครับตั๋วใบนี้นะครับก็รวมในส่วนของค่าเข้า Osaka ซูเรียบร้อยแล้วนะฮะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับใช้ตั๋ว Osaka Amazing Pass แบบ 2 วันนะครับให้อย่างเต็มที่นะครับก็คือวันครึ่งนะครับที่เรามีเวลานะฮะก็อยากจะให้วางแผนกันนะฮะเพราะว่าพอได้คู่มือมาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับกับแผนที่นะครับเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าที่ท่องเที่ยวนะครับที่เขาจะแบ่งเป็นโซนไว้เนี่ยแล้วก็สามารถเดินทางได้เป็นโซนเนี่ยจะต้องทำยังไงแล้วก็เดินทางแบบไหนบ้างนะครับก็จะอยู่ในคู่มือเลยนะฮะแล้วก็คืนนี้นะครับ เราก็จะพักกันที่ Osaka อีกหนึ่งคืนครับมาถึงวันที่ 7 แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คือจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะอยู่ที่ Osaka นะครับแล้วก็เป็นการเก็บตกก็แล้วกันเนาะจะเป็นการเก็บตกนะครับเที่ยวรอบๆใน Osaka นะครับเพราะว่าตั๋ว JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันนะครับที่เราใช้นะครับตั้งแต่วันแรกนะครับก็คือจะใช้วันนี้ได้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็คือตั๋วใบนี้นะครับจะรวมในส่วนของตั๋วรถไฟ Osaka Loop Line ในส่วนของ JR นะครับอยู่ในตั๋วใบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือสามารถใช้ในส่วนของตัว Osaka Loop Line ในเครือของ JR นะครับเดินทางท่องเที่ยวใน Osaka นะครับในช่วง ทั้งวันเลยนะฮะหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับที่จำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของรถไฟ subway ใน Osaka นะครับก็คือเพื่อนๆสามารถซื้อในส่วนของพวก Osaka Metro ก็ได้แบบ1วันสามารถซื้อได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆพอจะมีเวลานะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ตื่นเช้าหน่อยนะครับสามารถนั่งรถไฟในส่วนของตัว Thunderbird นะครับไปลงที่เกียวโตก็ได้นะฮะโดยใช้ในส่วนของตัว JR Hokuriku Arch Pass นะครับนั่งจาก Osaka Station นะครับไปที่เกียวโต Station นะครับผมแล้วก็จากนั้นเพื่อนๆนะครับก็อาจจะไปซื้อตั๋วเป็นรถบัสนะครับที่สำหรับเที่ยวในเกียวโตอย่างเช่นเกียวโต City Bus นะครับแบบ 1 วันนะฮะก็คือสามารถไปซื้อได้ที่เกียวโต Station นะครับเพื่อที่เราจะไปเที่ยวในส่วนของพวกวัดทองนะครับวัดน้ำใสนะครับหรือว่าอาราชิยามะอะไรก็ตามนะฮะที่เป็นที่ท่องเที่ยวในเกียวโตทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตั๋วที่เที่ยวในเกียวโตเนี่ยคือจะยังไม่รวมอยู่ในส่วนของตัว JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันนะฮะแต่ว่าเอแนะนำก็คือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากไปเที่ยวนะครับก็สามารถนั่งรถไฟจาก Osaka นะครับไปที่เกียวโตได้นะฮะตรงนี้ไม่เสียตังค์นะสำหรับเส้นทางนี้นะแต่ว่าถ้าเส้นทางเที่ยวในเกียวโตเนี่ยก็คือจะต้องไปชำระเพิ่มที่เกียวโตครับผมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแผนคร่าวๆนะฮะจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ขบวนฮารุกะนะครับแบบไม่จองที่นั่งนะครับเดินทางจาก Osaka Station นะครับในส่วนของรอบ 17:03 น.นะครับแล้วก็จะไปถึงที่สนามบินคันไซนะครับรอบเวลา 17:55 น.ครับราคาตั๋วนะครับจะอยู่ที่ 2,940 เยนครับที่เป็นเงินไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ 770 บาทได้นะฮะแต่ว่าเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะเพราะว่าตั๋วฮารุกะนะครับแบบไม่จองที่นั่งนะครับจะรวมอยู่ในตัว JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับพอเราไปถึงที่สนามบินคันไซนะครับประมาณ 6 โมงนะครับเราก็สามารถเช็คอินนะครับผมแล้วก็โหลดกระเป๋าได้ที่เคาน์เตอร์พีชนะครับผมนะฮะเพราะว่าเราจะเดินทางนะครับกลับจากสนามบินคันไซนะครับไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับโดยสายการบินพีชนะครับผมนะฮะรอบ 19:50 น.ฮะแล้วก็เราจะไปถึงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับรอบ 23:55 น.ครับหรือว่าประมาณเที่ยงคืนนั่นเองครับและนี่ก็เป็นแผนเที่ยวนะครับ7วัน 6 คืนนะครับเส้นทาง Tokyo คารุซาวะนากาโน่คานาซาวะ shirakawago แล้วก็รวมถึง Osaka ครับโดยใช้ตัว JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันต่อเนื่องนะครับราคาจะอยู่ที่ 24,500 เยนฮะหรือว่าตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็คืออยู่ที่ประมาณ 6,400 บาทนั่นเองฮะถามว่าคุ้มไหมเอว่าคุ้มเนาะถ้าสมมติราคาตั๋ว JR ใหญ่ขึ้นเนี่ยฮะเขาก็จะขึ้นอยู่ที่ประมาณที่เอเคยแจ้งไว้คือประมาณ 13,000 บาทเนาะอันนี้ก็คือถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะแล้วก็สามารถเดินทางได้ตั้งแต่สนามบินนาริตะนะครับเข้ามาที่ Tokyo แล้วก็สามารถเดินทางโดยรถไฟโฮคุริคุชินคันเซ็นนะครับขึ้นไปที่ทางเส้นนากาโน่แล้วก็ไปสุดที่คานาซาวะแล้วก็ยังรวมรถไฟด่วนพิเศษ Thunderbird นะครับจากคานาซาวะเข้าไปที่ Osaka ด้วยฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเที่ยว Tokyo Osaka นะแล้วก็อยากแวะทางคารุซาวะแล้วก็แวะทางนากาโน่หรือว่าแวะเที่ยวทางโทยาม่าหรือว่าทางคานาซาวะก็ได้นะครับแล้วก็ ค่อยมาจบทริปที่ Osaka ครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากใช้ตัว JR ใหญ่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวประมาณเดือนตุลานะครับเขาก็จะประกาศขึ้นราคาแล้วนะฮะทั้งแบบ Ordinary แล้วก็ทั้งแบบ Green Card ทั้งแบบ 7 วัน 14 วัน 21 วันขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแผนคร่าวๆนะฮะ7 วัน 6 คืนโดยใช้ JR Hokuriku Arch Pass นะครับเป็นตัวที่ร่วมมือกันระหว่าง JR East แล้วก็ JR West ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆครับสำหรับค่าใช้จ่ายนะครับทริปนี้นะครับที่ A รวมมาให้นะครับอันแรกเลยนะครับก็คือค่าตั๋วเครื่องบินนะครับที่ A รวมมาให้ก็คือสนามบินสุวรรณภูมินะครับเข้าไปที่สนามบินนาริตะนะครับโดยสายการบิน Air Asia X นะครับผมแล้วก็ขากลับนะครับโดยสายการบินพีชนะครับผมจากคันไซนะครับกลับมาที่สุวรรณภูมินะฮะรวมกันนะครับ2ขาจะอยู่ที่ 13,000 บาทครับในส่วนของตัวสุวรรณภูมินะครับเข้ามาที่นาริตะเนี่ยจะอยู่ที่ระประมาณ 8,000 บาทโดยประมาณเนาะแล้วก็จากสนามบินคันไซนะครับเข้ามาที่สุวรรณภูมิเที่ยวนึงเนี่ยประมาณ 5,000 บาท รวมกันเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ 13,000 บาทโดยประมาณนะฮะอันที่2นะครับก็คือตั๋ว JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันต่อเนื่อง 6,400 บาทครับ3นะครับก็คือตั๋วรถบัสนะครับจากคานาซาวะนะครับเข้าไปที่ shirakawago ก็คือตั๋วโนฮิบัสนะครับก็คือเข้าออกนะครับจากคานาซาวะเข้าไปที่ชิราจากชิราออกไปที่คานาซาวะนะครับจะอยู่ที่ 1,360 บาทครับ ตั๋วใบที่ 4 นะครับก็คือตั๋ว Osaka Amazing Pass แบบ 2 วัน ราคา 940 บาทนั่นเองครับคุ้มมาก ๆ เลยนะฮะแค่ 940 บาทนะครับเพื่อนๆได้ใช้ในส่วนของรถไฟ subway 2 วัน แล้วก็ค่าเข้าที่เที่ยวฟรีนะครับที่เที่ยวสำคัญสำคัญใน Osaka ทั้งหมด 50 แห่งเลยนะฮะลองเลือกใช้ดูครับ ตั๋วใบนี้คุ้มจริงๆครับอันที่ 5 นะครับก็คือตัวของโรงแรมที่พักนะครับ6คืนนะครับที่เอตีคร่าวๆคือละประมาณ 3,000 บาทนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทครับค่ากินนะครับ7วันนะครับก็คือวันละ 3 มื้อนะครับตีไว้จะอยู่ที่วันละ 1,200 บาทนะครับคูณ 7 วันนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 8,400 บาทครับรวมทั้งหมดนะครับนะฮะในทริปนี้นะครับสำหรับ 1 ท่านนะครับที่เที่ยวนะครับ Tokyo นะครับคารุซาวะนากาโน่คานาซาวะ shirakawago Osaka นะครับจะอยู่ที่ 48,100 บาทครับผมนะฮะจะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับอันนี้จะยังไม่รวมในส่วนของค่าใช้จ่ายในส่วนของพวกค่าเข้าที่เที่ยวต่างๆนะครับอย่างที่เอบอกว่าที่ยังไม่รวมอยู่ในพาสนะฮะแล้วก็บางท่านนะครับอาจจะเอาไป adapt ว่าอาจจะไปซื้อตั๋วรถบัสเที่ยวนะครับในเกียวโตเพิ่มเนี่ยก็ยังจะไม่รวมอยู่ในราคานี้นะฮะอันนี้ที่เอตีให้คร่าวๆคือว่าราคาก็คือรวมเดินทางนะครับจากสนามบินนาริตะเข้าไปที่ Tokyo แล้วก็ตาม route ที่เอบอกมานะครับก่อนหน้านี้นะครับว่ารวมอยู่ในราคา 48,100 บาท ถามว่าตัวนี้นะครับใช้ตามเส้นทางนี้นะครับ7วัน 6 คืนนะครับถามว่าใช้ JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันเนี่ยคุ้มไหมนะฮะอันนี้ A ลองรวมมาให้แล้วนะฮะว่า ตามเส้นทางที่ A ลองวางมานะฮะ Model Course ตัวนี้นะฮะตีเป็นเงินไทยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 8,310 บาทนะครับที่เราใช้นะครับตลอดเส้นทางจากนาริตะนะครับเข้ามาที่ Tokyo นะฮะแล้วก็วิ่งตาม route เลยนะฮะจนมาสุดที่สนามบินคันไซนะครับที่ Osaka นะครับจะอยู่ที่ 8,310 บาทนะครับเอามาลบกับในส่วนของตั๋วนะครับ JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันนะฮะจะอยู่ที่ 6,400 บาทนะฮะเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ 1,910 บาทนั่นเองฮะถ้าเราซื้อเป็นเที่ยวๆอันเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,310 บาท ถ้าเราใช้ตั๋วตัว JR Hokuriku Arch Pass เนี่ยมันก็จะจ่ายราคาเดียวก็คือ 6,400 บาทนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังไม่รวมตั๋วที่เราใช้นะครับตัวยามาโนเตะไลน์นะครับรอบๆใน Tokyo นะอันนี้คือใช้ได้ไม่จำกัดนะฮะอันนี้เอยังไม่เอามารวมในนี้นะถ้าเอามารวมเนี่ยคือมันก็คือจะยิ่งแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวเนี่ยมันก็คือจะยิ่งแพงกว่านี้อีกนะฮะแล้วก็ตัวในส่วนของตัว Osaka Loop Line ที่เราใช้อีก 1 วันนะฮะในวันสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปสนามบินอีกนะฮะอันนี้เอยังไม่รวมอยู่ใน 8,310 บาทเนาะนะฮะถ้าเอามารวมนะผมว่ามีเป็นประมาณเกือบหมื่นอะเกือบหมื่นบาทเลยนะฮะแค่เราใช้ตั๋วตัว JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันนะครับเอรับรองว่าคุ้มนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับถ้าไม่ใช้ JR ใหญ่นะครับเที่ยวเส้นทาง Tokyo Osaka ครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ pass ตัวไม่ว่าจะเป็นตัว JR Hokuriku Arch Pass นะครับหรือว่าเป็น JR ตัวไหนนะครับแล้วก็การเดินทางในเส้นทางญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆสามารถสอบถามในช่องทาง Line Official นะครับหรือว่าช่องทาง Inbox Facebook นะครับได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับมีน้องๆแอดมินนะครับน่ารักน่ารักนะครับคอยตอบตลอดเลยนะฮะแล้วก็ยินดีตอบเพื่อนๆทุกคำถามนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับมาที่ YouTube ของช่องทางของ A ได้นะฮะ A ก็ยินดีนะครับตอบทุกคำถามสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นแผนนะครับเที่ยว Tokyo Osaka 7 วัน 6 คืนนะครับโดยใช้ตั๋ว JR Hokuriku Arch Pass แบบ 7 วันต่อเนื่องครับก็เป็นอีกหนึ่งแผนนะครับที่ A อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆลองไปเอาไป adapt กับแผนเพื่อนๆดูครับก็สำหรับ EP นี้เอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ Japan Pass เราเป็นมากกว่าผู้จัดจำหน่ายตั๋วในญี่ปุ่น เราพร้อมให้คำปรึกษาแบบ Exclusive ตลอดทริปการเดินทาง เพื่อให้คุณท่องเที่ยวแบบมั่นใจและประทับใจในญี่ปุ่นครับ